คนไหนที่ดราม่าเยอะๆเนี่ยเวลาเข้าไปอยู่กับผู้ชายเนี่ยผู้ชายจะยิ่งโมโห เพราะว่าเขามีปมรู้สึกผิดกับแม่เขาเป็นทุนเดิม พวกผู้ชายที่มีปมรู้สึกผิดเนี่ยจะมีข้อเสียแบบรุนแรงอย่างหนึ่งคือ เวลาผู้หญิงอ่ะแสดงอารมณ์แสดงความต้องการเขาจะไม่พอใจ ซึ่งผู้หญิงเป็นเพศของการแสดงความรู้สึก ซึ่งเวลาเขาไม่พอใจเขาก็ต้องเรียกร้องออกมาเป็น emotion ใช่ไหมแต่ผู้ชายที่มีปมรู้สึกผิดเนี่ยเขาจะเจ็บปวดเวลาผู้หญิงของเขาไม่พอใจเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่มีคุณค่า เขารู้สึกว่าเขาแย่เขาดีไม่พอ มันไปกระตุ้นปมในจิตใต้นั่นคือทำให้แม่เสียใจหรืออะไรก็ตาม แล้วมันทำให้เขาหงุดหงิดกับตัวเอง และระบายใส่เราว่าเขาไม่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ แล้วก็จะมีในรูปแบบตัดพ้อต่างๆ ในกรณีนี้คือเราเจอผู้ชาย toxic แต่ถ้าเราเป็นสายดราม่าแล้วไปเจอผู้ชายแบบ robot หรืออะไรก็ตาม เขาจะรู้สึกว่าเขาอยู่กับเรา แล้วเขารู้สึกว่าไม่ได้มีความภาคภูมิใจ เขาก็จะไปมีผู้หญิงอีกคน เพื่อทำให้เขาเนี่ยไปเติม feminine energy ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เรารู้ตัวว่าเราเป็นสายดราม่าน้ำตาแตก emotion แรงเนี่ยยังไงคนพวกนี้เข้าไปในความสัมพันธ์เนี่ยเจ็บปวดทุกคนโดนนอกใจแทบจะทุกคน ทางเดียวคือคุณต้องไปปลดล็อกพวกปมน้อยใจออกมา แล้วคุณก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่ากับใครก็ตาม